ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เรื่องข้อมูล Data กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาการคำนวณ ข้อมูลหมายถึง ข้อเท็จจริง หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ โดยอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมต่อการสื่อสาร การแปลความหมาย และการประมวลผล ซึ่งข้อมูลอาจจะได้มาจากการสังเกต การรวบรวม การวัดข้อมูล เป็นได้ทั้งข้อมูลตัวเลข ภาพ เสียง หรือสัญลักษณ์ใด ๆ ที่สำคัญจะต้องมีความเป็นจริงและต่อเนื่อง ซึ่งตัวอย่างของข้อมูล เช่น คะแนนสอบ ชื่อนักเรียน เพศ อายุ เป็นต้น ต่อไปเรามาดูแหล่งข้อมูลกันบ้างนะคะ แหล่งข้อมูลหมายถึงต้นกำเนิดหรือที่มาของข้อมูลต่างๆ แบ่งได้ 2 ประเภท ดังนี้ 1. ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวม หรือบันทึกจากแหล่งข้อมูลโดยตรง ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น จากการสอบถาม การสัมภาษณ์ การสำรวจ หรือการจดบันทึก 2. ข้อมูลทุติยภูมิ คือการนำข้อมูลที่ผู้อื่นได้เก็บรวบรวมหรือบันทึกไว้มาใช้งาน ลักษณะข้อมูลที่ดี 1. ต้องมีความถูกต้องและแม่นยำ 2. มีความเป็นปัจจุบันและทันสมัยอยู่เสมอ 3. มีความกระชับ ชัดเจน และสมบูรณ์ครบถ้วน 4. สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้งาน 5. ปราศจากความลำเอียงหรืออคติใด ๆ ประเภทของข้อมูลจำแนกได้ 5 ประเภท ดังนี้ 1. ข้อมูลตัวอักขระหรือข้อมูลตัวอักษร 2. ข้อมูลตัวเลข 3. ข้อมูลภาพ 4. ข้อมูลเสียง และ 5. ข้อมูลอื่น ๆ เรามาดูประเภทของข้อมูลประเภทที่ 1 กันค่ะ 1. ข้อมูลตัวอักขระหรือข้อมูลตัวอักษร หมายถึง ข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวอักษรทั้งภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศ เช่น ชื่อนามสกุล ประวัติโรงเรียน เป็นต้น และข้อความที่เป็นตัวเลขซึ่งไม่นำไปใช้ในการคำนวณ เช่น ป้ายทะเบียนรถ บ้านเลขที่ เลขบัตรประชาชน เป็นต้น ข้อมูลประเภทที่ 2 ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลตัวเลขหมายถึงข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวเลข 0 ถึง 9 ที่เราสามารถนำมาใช้คำนวณได้ หรือนำมาประมวลผลได้ เช่น ราคาสินค้า คะแนนสอบวิชาต่างๆ จำนวนเงิน เป็นต้น ประเภทของข้อมูลประเภทที่ 3 ข้อมูลภาพ ข้อมูลภาพหมายถึง ข้อมูลที่เป็นภาพในลักษณะต่างๆที่เรามองเห็น ซึ่งอาจเป็นภาพนิ่ง เช่น ภาพวาด ภาพถ่าย เป็นต้น หรือภาพเคลื่อนไหว เช่น ภาพจากโทรทัศน์ ภาพจากวีดิทัศน์ ภาพจากคอมพิวเตอร์ เป็นต้น 4. ข้อมูลเสียง ข้อมูลเสียงหมายถึง ข้อมูลที่เกิดจากการได้ยิน เช่น เสียงคนพูด เสียงสัตว์ร้อง เสียงจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถแสดงผลข้อมูลในรูปแบบเสียงได้ เช่น แผ่นซีดี โทรทัศน์ วิทยุ เป็นต้น 5. ข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลอื่นๆ หมายถึง ข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้ง 4 ประเภทที่กล่าวมาแล้ว เช่น ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติ ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ เป็นต้น ต่อไปเรามาดูความสำคัญของข้อมูลกันบ้างนะคะ ข้อมูลมีความสำคัญในการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์ เพราะมนุษย์เกี่ยวข้องกับข้อมูลตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล น้ำหนัก ส่วนสูง ที่อยู่ ภาพถ่าย รวมถึงข่าวสารจากวิทยุ ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ทำให้เราทราบเรื่องราวความเป็นไปต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมือง ข่าวสังคม ข่าวการศึกษา และเราอาศัยข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการดำรงชีวิต เช่น ข่าวการเดินทาง เรือต่อรถ รถต่อเรือ ทำให้เราทราบว่าในเส้นทางดังกล่าวมีรถสายอะไรผ่าน หากจำเป็นต้องเดินทางนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของข้อมูล 1. ด้านการตัดสินใจหรือแก้ปัญหา การทราบข้อมูลต่างๆทำให้ตัดสินใจหรือแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เช่น การเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก หรือการปรับปรุงตนเองเมื่อทราบผลคะแนนสอบ เป็นต้น 2. ด้านการติดต่อสื่อสาร เมื่อเราอยู่ในสังคม เราย่อมมีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ซึ่งการติดต่อสื่อสารด้วยวิธีการต่างๆ จะทำให้เรากับผู้อื่นเข้าใจในเรื่องต่างๆได้ตรงกัน ประโยชน์ของข้อมูลด้านที่ 3 ด้านการเรียนหรือการทำงาน การศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาตนเองให้ฉลาดรอบรู้ ทำให้สามารถเรียนหนังสือหรือทำงานต่างๆ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ของข้อมูลด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม การศึกษาข้อมูลในด้านชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น สามารถนำมาพัฒนาชุมชนและสังคมได้ เช่น มีข้อมูลเรื่องจำนวนเด็กเล็กในชุมชนเพิ่มมากขึ้น จึงสร้างศูนย์ดูแลเด็กก่อนวัยเรียน เพื่อดูแลเด็กๆแทนพ่อแม่ เป็นต้น แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ